นี่ออกมาเบิ่งหน้าครับมาเบิ่งเขาแห้งเหี่ยวตายเบิดครับ แต่ฮิตูนเลยครับ เป็นตาอีตูนอีตูเป็นตาอีดูครับ ภาษาผู้ไทยครับเพิ่นพากันเว้านะครับ ตายเบิด น้ำกับฝนกับบ่ตกครับ นี่ครับสภาพเขาผมก็เลย มาอุกอังเอาเขาอยู่เราเนื้อลอยลอยล้อครับผม แม่นครับตายเบิดอัน จักสิได้กินบ่บุครับข้าว คันเป็นจั่งซี้ก็บ่ได้กินแล้วแดดคักปานนี้ครับ อืม จะฟ้าวเพื่อนกินส้มครับ เถียงนาน้อย คุณพ่อบอกว่าให้มาตัดหญ้าคันแทครับ <laughs> แต่ว่ายังได้ลงจากเถียงอยู่ครับ เลยมากินส้มครับ เพื่อนสดไหมเพื่อน
เอาเอา
ส้มบักเม่านี่ ครับยาวส้มบักเม่าครับ
ตำม่วงมาอีกแล้วโอ้ยคือพิการแต่มะม่วงนะ
เอาหูดลงให้ อืม หูดลงหลายๆในเพื่อนอยากกิน
แต่มะม่วงยังบ่สมบูรณ์ครับ
มันเป็นหยังล่ะ น้ำบ่ฝนบ่ตกเอาหูดลงอีกครับ นี่ล่ะ
อีกอยู่บ่
เอาอีกพวงหนึ่ง แต่ว่า นี่ครับ
เฮ็ด ตอนมันเฮ็ด
เดี๋ยวสิมีอีกคลิปหนึ่งครับ
ปาดตีนมันออก
มีอีกคลิปนะครับสิเฮ็ดหมกหม้อ
กับแกง
เห็ดขอนขาวครับ ใส่ผักอีตูครับในการเป็นหยังครับ <laughs> เว้าอันนั้นซื่อๆนะครับที่ผมสิมักเว้าหยอกกันจั่งซี้นะเฮ็ดจั่งซี้แบบเพื่อน <laughs> เว้าจั่งซี้ <laughs> แต่มื้อนี้กินส้มเมาคลิปนี้ผมเดี๋ยวจะบักเหมาก่อนครับเดี๋ยวตอน เห็ดขอนขาวที่ผมสิเฮ็ดฮอด
เขาสิว่ามองตาได้เหรอ
เออแกงเห็ดขอนขาว ครับเก็บอันคลิปก่อนน่ะที่ผมเป็นไปถ่ายรถไถพอดี แต่พ่อย่างไปซื้อกับพ่อเนาะ ก็เลยมาสิมาเฮ็ดครับ สดไหมเพื่อน
เนอะ
ยังไงเนี่ย
เฮ็ดเฮ้ย
อืม
เล็กๆแต่เร้าใจ
อูมามิอยู่บ่เพื่อน <laughs> จะบอกอีกทีนะทุกผมสิบอกหยอกกันซื่อครับ
มันก็
เอาผมก็สิกินให้กันครับ เออ สุดยอด นะครับ กำลัง คำเยอะๆเลยครับ น้ำลายมันนะครับเอียกๆแล้ว อืม สม อืม แซ่บครับแซ่บ แซ่บสม อืม อืมครับ แจ่วใส่ปลาร้าพร้อมครับ ต้องกินจั่งซี้ครับใหญ่เลย ม้วนเขาเคลียเดียวเลยมันสม
เที่ยงกว่าเนี่ย
อืม ผมอืม เออว่าครับผม ครับ
ผมจังว่าเปียงน้ำกันนะเบิ่ง
งานนี้มีการขี้ไหลด้วยครับงานนี้ <laughs> บ่เดี๋ยวเบงอยากเลยครับ ความแซ่บก็พร้อมกัน เฮ้ย แซ่บแซ่บ
ยังว่าไฟว่าว่าปวดที่โป่งว่ะ
ว่าจิ ขุดจิปวมให้เบิ่งอยู่ครับเดี๋ยวอีกคลิปใหม่ครับอีกคลิป
ไปเบิ่งทุกวันไปเบิ่งป่วยไป
อืม
มันพอดีตอนเดียว
อืมนี่จ้ะครับ
มันแดดโคตรคือไปพุดแมงวิ่นตายพอดีวะ
อืม สุดยอดครับ เจอกันไหมครับผมเอาให้น้องคนนี้ก่อนครับ จับจับ กำปอนบ่มีอย่างไรครับ มันจะหมักเม่ากินส้มหมักเม่าครับ ก็เบิ่งเขาแห้งแห้ง เขาสิตายแล้ว นี่ครับ เจอกันไหมครับผมคลิปใหม่ครับ